MoMoMewMoi
ROV ไม่มีตัวชื่อนี้
เออ Xeniel มันมาจากไหนวะ นั่นสิ เมื่อวานพี่ก็เรียกถูกแล้วว่า Xeniel เดี๋ยววันนี้พี่เรียก Xeniel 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 โอเค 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 <laughs> เรียกว่ายังไงวะ ช่างมาเถอะ Xeniel จริงๆแล้วพี่โมอยากเล่น murad แต่ murad พี่โมไม่มี
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
พี่เล่นกับใครอ่ะ
หึ
พี่เล่นกับใครเหรอ
ห้องที่สองก็ได้ครับพี่เล่นพี่เล่นกับทุกคนตาหน้าเปล่ามาเล่นกับพี่
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ได้
โอเคตาหน้ามาสู้กับพี่พี่อยากมีคนกรีดกราดโบบากับพี่
ได้
<laughs> ได้พี่เออพี่จะกดสติกเกอร์ยังไงวะ จะกดสติกเกอร์อย่างเงี้ย ง่านี่อ่ะหัวใจ สวัสดีฮะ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 เอาคุณพระ ทำไงต่อทำไงต่อ ไง พี่เป็น sup พี่เป็น tank sup ปกป้องทุกคนได้อ๋อมันระเบิดอ๋อมันระเบิดตามเวลาตามกาลเวลาอ๋ออย่างนี้นี่เองโอเคเข้าใจแล้วแล้วก็ยกโอเค เอ้ยมี skin ยกด้วยว่ะมาเล่นยังไงอะน้องนี่แกน
หนู
เอ
ก็ไม่รู้
อกดเข้าไป stun แล้วก็ยกโอ้โหโคตรเท่
เอาไป
ว้าว ฮะ
หนูไม่ได้เล่นตัวนี้
อ๋อโหโคตรเท่เลยอ่ะพี่ปรับรูนพี่ปรับรูนก็พี่ปรับแบบคนคนเทพๆเขาปรับกันอะ พี่ก็เป็นก๊อปมาเออระเบิด เอาไปสิเอาไปสิเอ้ยเฮ้ยทำไมมันเข้ามือพี่จังเลยวะไอตัวนี้เนี่ย เออเอ้ยมีคนมามีคนมาอยู่ที่ป่าอยู่ที่ป่าถอยถอยก่อนถอยก่อนไวโอถอยแมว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  อืมอืมอืม อืมอืมอืมพี่จะปกป้องไวโออ้าวไวโอตาย พี่อุตส่าห์ว่าพี่จะปกป้องไวโอยิ่งชีพก็พูดไม่จบไวโอตายพี่อุต โอ้ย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  โอ้โหไปเดินหมุนหมุนให้สูบเลือดฟรีเฉยอ๋อ พี่โมไม่เคยอกหัก เพราะว่าพี่โมไม่เคยเดินหน้าจีบใคร พาม
อ่า
มันคือความจริง มันคือความจริง
เอาใจ อ่า
โอ้โอ้ลืมไปป้อมยังไม่โดนป้อมยังไม่โดนสอย เออไวโอไวโอกำลังจะไปช่วยแล้ว วาร์ป ซิกแนลนี้มันคือมันวาร์ปไปหาเพื่อนได้เหรอ
ใช่
มันทำยังไงอะ
กดค้างแล้วก็เลือกเพื่อนอ่ะ
วาร์ปที่จะไปช่วยใช่ไหม
ใช่อันติ
ว้าว โคตรสุด อืมอย่างนี้นี่เอง คือ ulti warp แล้วก็คือ skill หนึ่งนี่คือถ้าไปฟุกคุกวงไฟอย่างเงี้ยก็แบบ stun ได้อะไรประมาณนี้ใช่ปะ
Yes
ว้าว ไม่มี creep เข้าอ่ะไวโอ พี่กันให้อยู่พี่กันให้อยู่ ไม่มี creep เข้าอ่ะไวโอทำไงดี เขาเขาเขาเป็นอาญาเขาเป็นอาญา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 ที่ พี่ปกป้องพี่ต้องปกป้องพี่ปกป้อง อาญาขี่คอมาวะตึงนะเนี่ย เข้าไม่ได้เลย เข้าไม่ได้เลย
เจ๋งแจ๋ว
อืมฮึอืม เอาไวโอตาย อ๋อไม่ใช่มาสิงไม่ใช่ฟ้ามาหาเพื่อนแต่มาสิงเพื่อนต่างหากล่ะนี่แกน
ไม่มันก็สิงเพื่อนแล้วมันก็ลงหัวเพื่อนไงพี่
ลงหัวเพื่อนแบบไหนหรอ
ก็อารมณ์เหมือนเอเลนอะ
ซุปเปอร์ครีป
อ๋อ
ก็คือก็คือว้ามาหาเพื่อน ตอนจังหวะว้าแบบมันจะมีเวลา cooldown อยู่ก่อนจะลงมา
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เพื่อนก็จะได้โล่
อ๋อ อย่างนี้นี่เองพี่พาไปหาเอเลนแต่ตัวพี่คุกวงไฟอยู่
พี่ต้องพี่ต้องกะจังหวะตอนที่แบบ เพื่อนเลือดแบบว่าครึ่งหลอดแล้วอะไรเงี้ยค่อยว้าไป
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
เพราะมันจะมีเวลา cooldown มันไม่ใช่แบบกด warp แล้ว warp ไปเลยไงมันจะต้องแบบรอด้วย
รอด้วยใช่ไหมพี่ก็ว่าอยู่พี่ไปสิงหัวเอเลนอยู่ เมื่อกี้อ่ะพี่ว่าไป
พุ่มไม้ด้วย
เงี้ยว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  อะไรฮะไม่น่าเชื่อว่ามา live เวลานี้สวัสดีค่ะคุณมิโก อะไรนะ ผมผมนี่ว่าพูดเลยครับได้ยินที่พี่โมพูดเขาเรียกว่าข้าวเหนียวมันวาร์ปมาหาพอลงคือหิวด้วยอ๋อ live มานานแล้วฮะคุณมิโอซังใช่ live มานานแล้ว <laughs> อะไรเนี่ยโอ้ย เงียบอืมพี่โมไปละพี่ไปช่วยไบโอต่อก่อนไปไปช่วยไบโอก่อน ไบโอ
ป้อมเลนมังกรของเรา
พี่โมมาแล้ว อีนางอายะอือหือ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เฮ้ย ติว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  ติวติว ลด cooldown เหรอ อะไรอะไวโอ อยู่ในป่ามันอยู่ในป่าแล้วก็มันก็ออกมา อืมคุกวงไฟเลยทีเดียว โอ้รู้งี้พี่โมเล่นอาญามาดีกว่านะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อืม โอ้มีเพื่อนช่วยแล้วมีเพื่อนเข้ามาช่วยแล้วคุกวงไฟให้ โอ้โอ้ โอ้โหอีกนิดเดียว อือหือ โถ่อีกนิดเดียว หืม อาญาออฟเลน สิกแนลสิกแนลสิกแนลอีกแล้ว อ่าอันเล่น อันเล่นโดน
ระวังพุ่มไม้ด้วย
โอ้ยโดดสับไปไหนนะนั่น
ระวังพุ่มไม้ด้วย
อ๋อมัน cooldown อย่างนี้นี่เอง เข้าใจแล้วมันมีเวลา cooldown เว้ยแล้วก็ไปโดดสับหัวกับเพื่อนเพื่อนได้โล่โอเคโอเคพี่เข้าใจละ ไอตัวพี่อยู่ไหนวะตัวพี่เดินเข้าบ้านเฉยไปทำอะไรปะเนี่ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อย่างนี้นี่เอง
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เอาเลยเอาเลย คลิปเข้าแล้วเราเอาเลย รีบจบไปแล้วรีบจบรีบจบ อืมสวย โอ้ยฮิวไวโอเราไม่มีฮิวให้เลยไวโอกลับก่อนก็ได้เราไม่มีฮิวให้เลย อืม ไม่มีใครกล้าเข้าเลยอ่ะเขากลัวโดนระเบิดพี่ ระเบิดตัวแตกอยู่ตอนเนี้ย ใช่ฉันเล่น Xeniel เอง เล่นล่วงหน้า อืม อืม อืมคุกไม่ได้คุกไม่ได้รอคลิปก่อน อ่า ของสามสิบสามวินะอันติส่วนฮิวห้าสิบ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
โจมตีเลย
ได้เลย
เอาเลยเอาเลย เย้เย้เย้ อีกสามสิบกว่าวิ อะไรอะทีที I am ทีทีจะฮิวไหม อีกสิบหกวิอ๋อกลับบ้านเลยเหรอโอเค
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว
ได้
super creep จะถูกปล่อยมายังเลนกลาง
เดี๋ยวพี่ไป เราต้องเอาอะไรช่วยดันปะ โอเครู้แล้วเราต้องเอาอะไรช่วยดัน เอา dark อ่าเพื่อนตี dark เสร็จแล้วลิงตี dark เสร็จแล้ว
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ของกินของเรา เดี๋ยวนะ สวัสดี เอ่อ ได้เล่นสักตายังคะคุณมิโอ แมวม่วยตั้งชื่อให้ใหม่เท่มากเลย เวลาจะบินก็โดนขัดบินไม่ติดมาแล้ว บินไม่ติด ใช่บินไม่ติด มา เราเป็น tank support เราเข้าได้ทุกคน เราเข้า เราเข้าได้ทุกคน เราเข้าได้ เราเข้าได้ทุกคน เราเป็น tank support เราเข้าได้ทุกคน นี่ ล้างแอนล้างทุกคน เราโดดสับได้ทุกคนยุย เอาเลย เอาเลยบ้านมันอะเราขอบ้านแล้วนะเราขอ โอ้โอ้โอ้คลิปตาย อย่าด่ากันจริง เอมิลี่บอกอย่าด่ากัน พี่ลืมอ่านเขาด่าอะไรกันเหรอ อืม ตังเอ้ยตังเอ้ย อืม ด่าอะไรกันนะ อืม โดนสับโดนสับก็สตันไปสิโอ้ยทำไมตัวละครของพี่ทำไมมันมันชอบวิ่งตามอ่ะ หนีมาหาอเลน <laughs> เฮ้ย สุดจริงอเลนความฝ่ายอยู่พี่หนีมาหาอเลนเมื่อกี้ดีแกน
ไม่ไม่ได้ดู
ใช้ skill ใช้ skill ulti เพื่อไปหนีโดยเฉพาะบินบินก็ดีจังจังจังหวะเมื่อกี้ บินมาว่ามาหาอเลนอเลนสหัวใจ ไม่ได้เล่นเลยอะคุณมิโกะอุ้ยตาหน้าตาหน้าไม่ได้ลงแรงนะคะลงปกติเนาะ ลงปกติเล่นปกติเล่นฮาฮาดีลงแรงก่อนหน้านี้ เราคือดีหน้าที่นี้ก่อนเอาก็มันลุมลงไงเมื่อกี้เราอยู่คนเดียวนะเว้ยเมื่อกี้อะเออ จริงๆแล้วพี่แทง support นะพี่เล่นพี่เล่นเลน sup จริงๆแล้วพี่เล่นเลน sup นะ อืม นี่พี่มาช่วยแล้วไวโอ มันอยู่ไหนเอามาไม่ทันเพื่อนมาช่วยก่อน อ่าพี่เอา ไอ Xeniel มันเรียกว่า Xeniel ใช่ไหมนี่แก
Yes.
เออ Xeniel อ่ะมาไอ้นี่มาเป็น support ไวโอ เมื่อกี้อ่ะ อู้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 สู้สู้โอเคอู้อู้พี่พี่เห็นตัวเล็กแล้วมันพิมพ์ว่าเป็นอู้อู้อ่ะ อืม ตืบใส่คลิป กระทืบใส่คลิปครับกระทืบใส่คลิป บ้านต้องรีบตีแล้วมั้ง โอ้ยคลิปไม่เข้าอ่ะคลิปไม่เข้าอ่ะทำไงดีอ่ะพวกมันไม่ออกจากบ้านเลยอ่ะ อ่าพวกมันพูดเต็ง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 กันอยู่อ่ะหืม เอาสิเอาสิตายนะตายนะ ฟิว <laughs> เกือบตายหนีมาหาอเลนอเลนอยู่ในป่า เกือบตาย โอ้ยใช้ skin นี้โคตรดีถอยก่อนเพื่อนถอยก่อนถอยก่อนเหลืออายาตัวเดียวเหรอถอยก่อน
โหดเกิน
เอาอีกชื่อเท่ๆแนวซิก
โจมตีบ้านศัตรูเลย
เมดเมดดีเรดยืนงงในดงตีนลมวาบหนึ่งที นี่แหละการเล่นของพี่โฮบอกเลย เอ้ย Xeniel พี่ทำงานเสร็จแล้วครับ โอ้ยินดีด้วย อย่าว่าเราสิฝันดีจ้า เขาด่ากันทำไมอะ ฝันดีจ้าเขาด่ากันทำไม <laughs> ซิกแนลชื่ออีกชื่อนึงชื่ออย่างเท่ซิกแนล ว้าว โอ้โห เฮ้ย พี่ พี่เอามาลง เอามาลง มาลงที่ไม่ใช่ลงแรงอ่ะ พี่เอาน้องมาลงครั้งแรกเลยนะ เอ้ย เอาอ่ะ เฮ้ย เข้ามืออ่ะ ตัวนี้พี่เข้ามือ พี่โมเข้ามือ เดี๋ยวพี่โมขออนุญาตรีห้องก่อนนะคะ แป๊บนึง เพื่อให้ทุกคนจะได้ เอ่อ กดเข้ามาเนาะ พี่โมขอ
ถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องของโมด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย